Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับ วันนี้นะครับแอดก็จะพาไปดูลาวเหรียญ GameFi นะครับที่แอดมีความสนใจนะครับรวมถึงมันก็เป็นที่พูดถึงกันมากในช่วงนี้ถูกไหมครับแอดก็เลยจะพาไปดูทางเทคนิคกับเหรียญพวกนี้กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละเหรียญที่น่าสนใจสำหรับแอดนะครับว่ามันมีสภาพการเป็นยังไงบ้างแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจเนี่ยเป็นยังไงตรงนี้ซื้อไหมหรือตรงนี้ควรขายแล้วหรือยังนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายก็จะขอตบท้ายด้วย อี ที เอช นะครับเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับผมเพราะเมื่อกี้นะครับตอนที่แอดกำลังเริ่มอัดคลิปอยู่ก็ได้ทำ เอ ที เอช ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ไปดูเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงดูนะครับแต่ก็เอาไว้ท้ายคลิปละกันนะครับผมค่อยไปดูกันโดยวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือตัว แซน นะครับผม แซน ซึ่งถ้าดูคู่ บี ที ซี บน Time Frame สี่ ชั่วโมงอย่างที่แอดเคยได้สอนไปนะครับว่าเราจะใช้เส้น Moving Average สองร้อย บน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับเป็นตัวชี้วัดว่าโอเคราคามันน่าซื้อหรือเปล่าตรงนี้ความเสี่ยงมันสูงหรือยังนะครับผมซึ่งถ้าใครจำไม่ได้นะครับก็ขอทวนให้สั้นๆนะครับว่าถ้าราคายังอยู่ใต้เส้น Moving Average สองร้อย บน Time Frame สี่ ชั่วโมงหรือเส้นสีส้มตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าราคายังถูกอยู่นะครับเพราะว่า บี ที ซี เนี่ยเล่นขึ้นไปแรงแต่เหรียญพวกนี้เนี่ยกลับยังไม่ค่อยเล่นนะครับผมเลยก็เรียกว่าขึ้นได้ช้ากว่าตัวการที่ บี ที ซี ขึ้นนั่นเองนะครับผมในขณะที่ตรงข้ามกันนะครับผมถ้าเกิดมีการเบรกนะครับผมถ้าเพิ่งเบรกนะครับหรือถ้ามีการลงกลับมา retest เนี่ยก็จะถือว่าเป็นจังหวะที่น่าซื้อที่สุดแล้วสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างตัว SAND นะครับ ก็คือมันก็จะเห็นว่ามันขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับผมในการเข้าซื้อณปัจจุบันนั่นเองนะครับผมโดยตรงนี้ก็จะพิจารณาจากคู่เหรียญ บี ที ซี อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมแต่ทีนี้นะครับเท่านี้ก็อาจจะยังไม่พอ เพราะว่าถึงแม้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงสูง แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขึ้นต่อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูแนวรับแนวต้านกันนะครับของตัว SAND นะครับผม โดยแอดจะวัดจากตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่มันกลับลงไป retest เส้นนี้เป็นเส้นแรกทีแรกนะครับผมแล้วก็จะวัดขึ้นมาจนถึง high ของครั้งนี้นะครับผมอ่าโอเค แล้วเราก็จะไปดูกันว่าตอนนี้เนี่ยมันมาถึงเป้าหมายส่วนไหนแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะโอเคตรงนี้ถูกแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ๋อยังเปิดไม่หมด <laughs> ขอเปิดให้ครบก่อนนะครับผม เอ่อหนึ่ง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 โอเค อ่ะโอเคนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัว SAND ที่มันเล่นขึ้นมานะครับ ต้องเรียกว่าจริงๆมันเป็น bull flag นั่นแหละนะครับผมก็คือเป็น bull flag pattern นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาจนถึงตรงนี้นะครับ อืมโอเค เดี๋ยวแอดขอปรับสีอะไรนิดหน่อย อ่ะโอเค แล้วเสร็จแล้วนะครับ มันก็มีการ break bull flag ตรงนี้ไปบน time frame สี่ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับอ่า break ข้างบนแล้วกลับมา retest แล้วขึ้นไปใหม่นะครับผมซึ่งการขึ้นตรงนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับ ล่าสุดนะครับตัว SAND เจ้า SAND เนี่ยมันก็ติดแนวต้านของกรอบสีม่วงตรงนี้อยู่นะครับผมอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ และปัจจุบันนะครับหลังจากติดแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปชนนะครับ แล้วลงมาปิดต่ำกว่าในกรอบสีม่วงตรงนี้ และปัจจุบัน สอง แท่งหลังของแท่งสีม่วงหรือคือ แปด ชั่วโมงย้อนหลังโดยประมาณนะครับ ก็พยายามกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแต่ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้สั้นๆนะครับว่าแนวต้านของ SAND นะตอนนี้ที่สำคัญคือ สองจุดเก้าสอง เหรียญนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญก็คือต้องผ่าน สามจุดหนึ่งหกแปด หรือประมาณ สามจุดหนึ่งเจ็ด ให้ได้อีกด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไปยังเป้าหมายสำคัญนะครับแนวต้านสำคัญตรงนี้ก็คือ สามจุดห้าสอง เหรียญโดยประมาณ ตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะครับสำหรับ SAND ในการขึ้นของ bull flag รอบนี้นะครับผมและการ break bull flag นี้ก็กำลังเหมือนจะสร้าง bull flag อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ซึ่งการขึ้นตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มอ่อนแรงแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าชนแนวต้านและยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ราคาของ SAND เนี่ยจะกลับลงมา retest ที่แนวรับ สองจุดสี่ห้า หรือก็คือ high เดิมของแท่ง bull flag ตรงนี้นะครับผมและอาจจะลงทะลุกลับลงมาได้ถึงตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะประมาณตรงนี้นะครับก็คือ สองจุดสองห้า จนถึงประมาณ สองจุดศูนย์เจ็ด สองจุดศูนย์แปด อะไรแถวๆนี้นะครับผมซึ่งถ้ามันลงมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นแถวๆราคาไหนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเสี่ยงเข้าไปรับก็ได้นะครับผมถ้าไม่หลุดแนวรับจากตรงนี้นะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับผมแต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยแนวรับสำคัญสุดท้ายนะครับก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับผมคือตรงนี้ราคาตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับ อ่าก็คือเส้นสีแดงนี้ถ้าหลุดลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วรับอยู่ก็อาจจะมีมุมมองว่าโอเคอยู่นะครับเป็นราคาสุดท้ายที่รับได้นั่นเองถ้าหลุดมาจากราคานี้แล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าไปเล่นมันอีกแล้วนะครับผมเพราะมันจะเข้าสู่ขาลงนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คืออย่างที่สรุปไปนะครับผมถ้ามันย่อลงมานะครับก็สามารถรับได้ทุกราคาอาจจะแบ่งไม้ตามกลยุทธ์ของเพื่อนๆไปก็แล้วแต่เลยนะครับผมและถ้ามันเบรกกรอบสีม่วงตรงนี้ได้เมื่อไหร่เป้าหมายอยู่ที่ สามจุดห้าสอง นะครับผมอ่าประมาณนี้ในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับอ่าโอเคถัดมาตัวมานานะครับผมก็มีสภาพไม่ต่างกับแซนเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าเป็นคู่ บี ที ซี เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็มีการ break เส้น moving average สองร้อยบน time frame สี่ชั่วโมงมานานแล้ว แล้วตอนนี้กำลังพักพักฐานอยู่นะครับผมซึ่งความเสี่ยงเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากตัวแซนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้าซื้อตรงนี้ก็มีความเสี่ยงที่สูงมากๆอยู่นะครับผมและถ้าเรามาดูแนวรับแนวต้านนะครับผมก็จะใช้ทฤษฎีเดียวกันนะครับก็จะลากจากตรงนี้นะครับผมขึ้นไปที่แถวๆตรงนี้นะครับอ่า <coughs> ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตัวมานาเนี่ยมาได้ไกลกว่าตัวแซนพอสมควร เพราะขึ้นมาทดสอบได้ถึง สี่จุดสอง แล้วซึ่งก็คือแนวต้านสำคัญนะครับผมซึ่งขึ้นมาทดสอบแล้วก็ยังไม่มีแท่งไหนเลยที่สามารถปิดเหนือเส้นนี้ได้นะครับผมและปัจจุบันนะครับอ่ะ เอ่อเหมือนกันนะครับผมก็คือกำลังทดสอบแนวต้านคล้ายๆกับตัวแซนเลยนะครับก็คือทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง เหมือนกันนะครับซึ่งราคาอยู่ที่แถว สามจุดสี่ห้า ถึง สามจุดสี่หก และที่สำคัญก็คือจำเป็นที่จะต้องผ่านในตัว สามจุดเจ็ดหกห้า ตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ด้วยนะครับหรือก็คือ break แนวต้านกรอบสีม่วงนี้ให้ได้เพื่อที่จะกลับไปทดสอบแนวต้าน สี่จุดสอง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่จำเป็นที่จะต้องปิดเหนือให้ได้เพื่อที่จะไปต่อนะครับผมซึ่งถ้าไม่ไปต่อนะครับการขึ้นมาทดสอบตรงนี้จะทำให้เกิด double top ทันทีนะครับผมและการเกิด double top ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสย่อแรงลงมาได้ถึงตรงนี้เลยนะครับแถวๆสองเหรียญนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ตรงมุมมองตรงนั้นน่ะก็คือมุมมองหลังจากที่ตัวไอตัวมานาเนี่ยมันสามารถ break กรอบสีม่วงตรงนี้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้นะครับผมแต่ปัจจุบันยังไม่สามารถ break ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะย่อลงกลับมาที่แนวรับโซนสีม่วงเนี่ยก็ยังมีอยู่แถวๆ สองจุดหกสาม จนถึง สองจุดสี่ นะครับโดยประมาณนะครับผมและเหมือนกันนะครับถ้าเกิดตัวมานาเนี่ย ลงมาที่แนวรับ สองจุดศูนย์สี่ห้า อะไรแถวๆนี้และไม่สามารถที่จะรับไว้อยู่นะครับผมก็จะถือว่าจบขาขึ้นกันเลยนะครับผมก็ไม่ควรจะไปเข้าซื้อแล้วถ้าหลุดราคานี้แต่ถ้าเกิดไม่หลุดนะครับแต่แถวตรงนี้ก็เหมือนตัวแซนนะครับผมก็สามารถรับได้ทุกราคาโดยการแบ่งไม้ตามกลยุทธ์ของเพื่อนๆนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าความเสี่ยงมันสูงแล้วนะครับสำหรับทั้งแซนทั้งมานาเลยเมื่อดูคู่กับ บี ที ซี นั่นเองนะครับผมถ้าให้แอดแนะนำนะครับแอดก็คงจะไม่เข้านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าเนี่ยแอดก็ไม่ขัดนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพียงแค่ความเสี่ยงมันจะสูงเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับเป้าหมายก็ยังเป็นที่ สี่จุดสอง ที่จำเป็นต้องปิดเหนือให้ได้เพื่อที่จะไปต่อส่วนแซนก็เหมือนกันนะครับต้องปิดเหนือ สาม จุดห้าสอง ให้ได้ ถึงจะมองว่าจะไปยังเป้าหมายถัดๆไปข้างบนได้นะครับผมซึ่งก็ยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะมันยังไปไม่ถึงนะครับผมดังนั้นสรุปได้ก็คือทั้ง SAND ทั้ง MANA เนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกันมากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคถัดมานะครับสำหรับเจ้า อี เอ็น เจ ก็อาจจะเรียกได้ว่าก็คล้ายๆกับ SAND กับ MANA ด้วยเช่นกันนะครับเพราะก็อยู่เหนือตัวเส้น moving average สองร้อย time frame สี่ชั่วโมงมาสักพักแล้วนะครับผมทีนี้เราก็เลยจะมาดูคู่ ยู เอส ดี ที เพื่อที่จะมาดูแนวรับแนวต้านเช่นกันนะครับผมซึ่งแอดก็จะมองว่าจุดนี้นะครับจุดที่ retest ตรงนี้นะครับรวมถึงตรงนี้อ่ะโอเคเหมือนกันนะครับผมคือไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือมีการกลับขึ้นมาทดสอบนะครับผมแต่เจ้าตัว MANA เอ้ยเจ้าตัว อี เอ็น เจ เนี่ยจะแตกต่างกับ MANA และ SAND นิดนึงตรงที่ปัจจุบันนะครับแท่งปัจจุบันมันกลับไปทดสอบ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ที่แนวต้าน สามจุดสองเจ็ด โดยประมาณแล้วเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าระดับลำดับขั้นการเล่นตอนนี้เนี่ยมันจะเรียงตามนี้นะครับคือ SAND ช้าสุด รองลงมาคือ MANA และ อี เอ็น เจ นำหน้าไปแล้วนะครับผมซึ่งการนำหน้าตรงนี้ถือว่าไม่สวยก็คือถ้าหนึ่งทุ่มนะครับผมแท่งหนึ่งทุ่มแท่งสี่ชั่วโมงที่จะปิดตอนหนึ่งทุ่มเนี้ยมันไม่สามารถปิดเหนือ ราคา สามจุดสองเจ็ด ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเกิด double top นะครับผมที่อันนี้คือสิ่งที่แอปบอกว่ามันนำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับที่ อี เอ็น เจ เนี่ยราคาจะย่อลงมาได้นะครับผมซึ่งการย่อตรงนี้มันก็จะมีแนวรับต่างๆดังนี้นะครับก็คือแนวรับแรกก็จะเป็นตรงนี้นะครับกรอบสีม่วงก็คือ สามจุดศูนย์สี่แปด จนถึง สองจุดสองจุดเก้า โดยประมาณนะครับผมซึ่งแอดเชื่อว่าถ้าเกิดเกิด double top เนี้ยมันไม่น่าจะรับไว้อยู่นะครับผมมันอาจจะลงมาถึง สองจุดหก หรือก็คือกรอบตรงนี้อีกทีหนึ่งที่ สองจุดสี่เจ็ดแปด หรือ สองจุดสี่สี่แปด นั่นแหละจนถึงแถวๆ สองจุดสามเจ็ด นะครับผมก็อาจจะย่อลงมาได้รวมถึงอาจจะย่อลงมาได้ถึงกรณีเลวร้ายที่สุดก็คือ สองจุดหนึ่งแปด โดยประมาณนะครับอาจจะมีการย่อลงมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ซึ่งถ้าย่อลงมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่าราคารับไว้ไม่อยู่ก็จะถือว่าจบขาขึ้นเลยนะครับผมแต่แอดเชื่อว่าขาขึ้นของเหรียญต่างๆที่เป็นตัว GameFi ตรงนี้อาจจะยังไม่จบแต่ช่วงนี้อาจจะเป็น sideway มากกว่าเพราะฉะนั้นแอดมองว่า เหมือนกันนะครับผมถ้าใครรับความเสี่ยงได้สูงๆเนี่ยแนวรับต่างๆที่มันย่อลงมาตรงนี้เนี่ยก็สามารถทยอยรับเข้าไปได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นแอดแอดจะไม่เล่นแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับก็คือแล้วแต่มุมมองเลยนะครับผมถ้าเป็นตัวแอดเองแอดจะไม่เล่นนะครับผมแอดจะรอให้มันจบขาขึ้นตรงนี้เพราะว่าแอดเชื่อว่าสำหรับแอดเนี่ยมันช้าเกินไปแล้วที่จะมาเข้า FOMO เหรียญพวกนี้แต่สำหรับใครที่ยังชื่นชอบอยู่และยังอยากที่จะเสี่ยงเล่นนะครับผมก็อย่างที่บอกแนวรับพวกนี้ก็ทยอยรับได้เลยทุกราคาและแนวรับสุดท้ายที่แอดมองไว้ว่า รับไว้ควรจะอยู่เนี่ยคือ สองจุดหนึ่งแปด โดยประมาณ ถ้าหลุดลงไปตรงนี้ควรจะเริ่ม cut loss ทิ้งได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะกลับเข้าสู่ขาลงแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมทีนี้ตัวที่แตกต่างจาก สาม ตัวแรกที่กล่าวมาตัวแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือ เอ เอ็ก เอส หรือ Axie นะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าราคาดูคู่กับ บี ที ซี แล้วยังไม่ถือว่าสูงเกินไปในช่วงนี้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่ามันมีการกลับลงมา revisit ตัวเส้น moving average สองร้อยบน time frame สี่ชั่วโมงแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ สาม ตัวตรงนี้แอดมองว่า เอ เอ็ก เอส หรือ Axie ตัวนี้เนี่ยน่าซื้อกว่าเป็นไหนๆเลยนะครับผมแต่ก็ น่ ต้องบอกว่าการ retest เนี่ยถ้าเกิดปรากฏว่าตัวราคาคู่ บี ที ซี ตรงนี้มัน retest แต่ปรากฏว่าแนวรับของเส้น moving average ตรงนี้ไม่สามารถรับไว้ได้แล้วมันหลุดลงไปด้านล่างเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่ามันแปลว่า เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ย อาจจะขึ้นได้น้อยเมื่อเทียบกับ บี ที ซี นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รับความเสี่ยงกันไปเองแต่สำหรับแอดแอดมองว่าก็น่าเสี่ยงมากกว่าที่จะไปเข้าไอ้สามตัวแรกที่แอดพูดถึงนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็มาดูแนวรับแนวต้านของ เอ เอ็กซ์ เอส กันนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้แอดก็ได้มีตีไว้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัว เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยมันยังเล่นอยู่ในกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับผมอ่าอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับซึ่งถ้าเล่นในกรอบสีม่วงตรงนี้แล้วเลือกที่จะ break ขึ้นข้างบนเนี่ยแนวต้านถัดไปเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นแถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบห้าที่ เอ เอ็กซ์ เอส ยังไม่สามารถที่จะปิดเหนือได้เลยนะครับผมถ้าสามารถปิดเหนือได้อีกเนี่ยมุมมองแอดก็คือเราจะเจอแนวต้านกันอีกรอบนะครับผมที่ตรงนี้นะครับที่อาจจะทำให้ เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยขึ้นไป sideway ได้นะครับแต่ว่าเป้าหมายสุดท้ายของแอดที่มองไว้เนี่ยของรอบนี้ของ เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยมันก็คือตรงนี้นะครับผม หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แถวราคา สองร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญด้วยประมาณนะครับผมถ้าสามารถ break กรอบสีม่วงตรงนี้ได้หลังเกิดการ sideway นะครับผมแต่มันก็ไม่แน่เสมอไปถูกไหมครับเพราะตอนนี้เนี่ยไอตัว high เดิมนี้เรายังไม่สามารถปิดเหนือได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามัน sideway ในกรอบสีม่วงตรงนี้แล้วเกิดหลุดลงไปนะครับผมปิดหลุดแนวรับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญแถวๆนี้นะครับผมแนวรับถัดมาที่สำคัญที่ไม่ควรจะหลุดเลยก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญเพราะถ้าหลุดตรงนี้นะครับก็จะถือว่าเข้าสู่ขาลงของ เอ เอ็กซ์ เอส แล้วนั่นเองในความคิดเห็นของแอดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือราคาตรงนี้เนี่ยก็รับไว้ได้นะครับเช่นเดียวกันแต่ราคาที่น่ารับไว้เลยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ถ้ามีการลงมาแตะแล้วไม่ปิดหลุดนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าปิดหลุดเนี่ยก็ควรจะ cut loss ทิ้งนะครับผมสำหรับเจ้า เอ เอ็กซ์ เอส นะครับและถ้าพูดถึงความเสี่ยงของ เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่า แซน มานาและ อี เอ็น เจ นะครับผมถัดมานะครับก็คือตัว Alice นะครับผมซึ่งรูปแบบจะคล้ายๆกับ เอ เอ็กซ์ เอส เลยก็คือก็น่าสนใจที่จะเข้าในช่วงนี้อยู่เพราะก็ยังถือว่าราคาไม่สูงเกินไปและยังมี upside ที่ยังเล่นได้อยู่ข้างบนนะครับเมื่อเทียบกับ สาม ตัวแรกที่แอดพูดไปนะครับผมก็คือต้องเรียกได้ว่าปลอดภัยกว่านั่นเองในทางเทคนิคนะครับผมและในส่วนของตัวราคานะครับเราก็จะเอาแท่งแถวๆนี้นะครับที่มันลงมา retest แล้วก็ break ได้เป็นแท่งแรกก็ตรงนี้แถวๆนี้นะครับผม อ่ะโอเค อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า เอ เอ็กซ์ เอส นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการขึ้นไปทดสอบ สิบเจ็ดจุดห้า เหรียญที่เป็น Golden Ratio ไปแล้วของ Fibonacci นะครับผมแต่ไม่สามารถผ่านได้นะไม่เกิดการย่อลงอย่างรุนแรงนะครับผมซึ่งเมื่อก็จะเห็นว่าโอเค ปัจจุบันนะครับเรายังเล่นอยู่ในกรอบ ตรงนี้อยู่นะครับผมแนวรับของกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับยังไม่หลุดนะครับผมแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะหลุดอยู่ซึ่งถ้าหลุดลงมาเนี่ยแนวรับถัดมาอยู่ที่แถวสิบสี่เหรียญนะครับผมถ้าไม่หลุดสิบสี่เหรียญเนี่ยแอดมองว่าน่ารับไว้หรือแม้แต่ สิบสี่จุดหก ตรงนี้ถ้าไม่หลุดก็น่ารับไว้เช่นกันเพราะอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปก็ได้นะครับผมซึ่งการกลับตัวตรงนี้ถ้าสามารถ break สิบ ห้าจุดสาม ได้โดยประมาณหรือ สิบห้าจุดสี่ ได้เนี่ยปิดเหนือได้เมื่อไหร่เนี่ยกรอบแนวต้านถัดไปก็จะเป็นแถวๆนี้นะครับผมก็คือแถวๆ สิบหกจุดสามจนถึง สิบหกจุดแปด โดยประมาณนะครับผมซึ่งถ้า break ได้ก็จะขึ้นกลับไปทดสอบที่ เอ ที เอช เดิมที่แถว สิบเจ็ดจุดห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมและถ้าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับถ้าปิดหลุด สิบสี่ เหรียญเนี่ยก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับผมก็อาจจะเข้าสู่ขาลงก็เป็นได้นะครับมีโอกาสสูงเพราะฉะนั้นถ้าปิดหลุด สิบสี่ ควรจะ cut loss นะครับผมแต่ถ้าสามารถ break นะครับสามารถ break สิบห้า เหรียญได้เนี่ย รวมถึง break สิบห้า ต้องเรียกว่าถ้าสามารถ break สิบห้าจุดสี่ เหรียญได้เลยแล้วกันนะครับผมแอดก็มองว่ามันจะไปได้ถึง สิบเจ็ดจุดห้า เลยมีโอกาสสูง แต่อาจจะมีการ sideway พักฐานแถวๆ สิบหกจุดสาม ถึง สิบหกจุดแปด แถวๆนี้ก่อนนะครับผมโอเค ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้ เอ เอ็กซ์ เอส เลยทีเดียวสำหรับตัว Aris นะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คือตัวกาลานะครับผมกาลาคู่ บี ที ซี เนี่ยถ้าเทียบกับ ห้า ตัวที่พูดไปถึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะ lagging พอสมควร เพราะว่าราคาเนี่ยเมื่อเทียบกับ บี ที ซี แล้วยังอยู่ใต้เส้น moving average สองร้อยบน time frame สี่ ชั่วโมงอยู่ เพราะฉะนั้นแปลว่ากาลาในระยะยาวเนี่ยอาจจะน่าสนใจกว่า ห้า ตัวนี้ แต่ว่าในระยะสั้นนะครับก็ต้องเรียกว่ายัง sideway อยู่นะครับผมและยังขึ้นได้ช้ากว่า บี ที ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเล่นเก็งกำไรในกาลาช่วงนี้เนี่ยแอดอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะยัง sideway รวมถึงอาจจะเป็น sideway down ด้วยซ้ำนะครับยังคงไม่เรียกว่าอาจจะขึ้นได้แรง จนกว่าจะสามารถ break เส้น moving average สองร้อยบน time frame สี่ ชั่วโมง ได้อย่างเช่น Alice หรือ เอ เอ็กซ์ เอส ถึงจะน่าสนใจมากกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็ไปดูแนวรับแนวต้านกันสำหรับเจ้าตัวกาลานะครับผมซึ่งแนวรับแนวต้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกาลานะครับผม อ่ะโอเค ก็คือกาลาเนี่ยขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะครับ A แถวเส้นหนึ่งเนี่ยก็คือแถว เอ ที เอช เดิมนะครับผมไม่เรียกว่า เอ ที เอช เดิมต้องเรียกว่าเป็นอ่า high เดิมของช่วง sideway ตอนนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะและปัจจุบันนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมมันก็ขึ้นไปทำ double top นะครับผมทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับผมแต่ต้องเรียกได้ว่าการร่วงลงมาตรงนี้ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญตรงนี้นะครับที่แถวๆ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก โดยประมาณนะครับผมดังนั้นถ้าไม่หลุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่อก็คือถ้าเกิดว่าราคาแถวๆนี้เนี่ยแอดมองว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บในระยะยาวนะ ตรงนี้ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดที่เราจะเข้าซื้อ แต่ถ้าจะพูดถึงการเทรดในระยะสั้นนะครับแอดมองว่าราคาของตัวกาลาเนี่ยจำเป็นที่ต้องเบรกแนวต้าน ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญเส้นสีแดงเนี่ยให้ได้ก่อนไปปิดเหนือให้ได้ก่อนแอดถึงมองว่าโอเค เราควรที่จะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับ แต่ถ้าใครทนถือยาวได้เนี่ยก็ถือไปได้นะ มันอาจจะ sideway ไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะ เออ ถ้าใครทนได้ แต่ถ้าใครทนไม่ได้และอยากแบบ เอออยากขึ้นเลย อยากให้มันขึ้นเลย เพราะฉะนั้นควรที่จะรอให้มันเบรก ศูนย์จุดหนึ่ง ให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับผม และมันอาจจะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง อะไรแถวๆนี้โดยประมาณบนกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับ และจำเป็นที่ต้องเบรกไอตัว เอ ที เอช ไอแถวๆ high เดิมตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผม แอดถึงจะมองว่าโอเค เรามีโอกาสที่กาลาเนี่ยจะขึ้นไป sideway บนกรอบแนวต้านแถวหนึ่ง ศูนย์ จุดหนึ่งสาม โดยประมาณนะครับแถวๆนี้นะครับผมก่อนที่จะไปยังเป้าหมายของรอบนี้ก็คือแถวๆ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก โดยประมาณนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับก็คือเป้าหมายของกาลารอบนี้ถ้าเกิดสามารถ break ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ตรงนี้ได้นะแอดมองว่าโอเคมันจะมีแรง FOMO เข้ามาแล้วมันอาจจะขึ้นไปได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก เลยทีเดียว แต่ถ้ายังไม่ break นะครับก็ถือไปได้นะครับระยะยาวๆแต่มันอาจจะแค่นานนานหน่อยเท่านั้นเองที่ได้บอกไปนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หก เหรียญ GameFi ที่แอดสนใจนะตอนนี้นะครับและก็มองปีมุมมองว่าโอเคมันมีความแตกต่างกันใน pattern นะตอนนี้ก็คือสรุปนะครับก็คือ Sand Mana และ อี เอ็น เจ นะครับผม Sand Mana และ อี เอ็น เจ นะครับผมความเสี่ยงจะสูงกว่า เอ เอ็ก เอส Alice และ Gala นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังมี upside ขึ้นต่อได้นะ แต่อาจจะไม่เยอะแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ เอ เอ็ก เอส และ Alice แอดมองว่าน่าซื้อเพื่อเก็งกำไรมากที่สุดในช่วงนี้นะครับผมสำหรับ สอง ตัวนี้ก็สามารถรับได้นะครับผมส่วนกาลานะครับถ้าจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นแอดยังไม่แนะนำแต่ว่าสามารถเก็บเก็บเพื่อดูในระยะยาวได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ หก เหรียญ GameFi ของวันนี้นะครับผมและสุดท้ายขอสรุปด้วย อี ที เอช แล้วกันนะครับปิดท้ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็น up trend ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยถูกไหมครับสำหรับ อี ที เอช และปัจจุบันก็ทำ เอ ที เอช ใหม่ไปแล้วเรียบร้อยเพียงแต่ว่าก็อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าทำ เอ ที เอช ใหม่แล้วมันทำได้แค่นี้แอดก็มองว่ามันอาจจะเกิด double top บน time frame สี่ ชั่วโมงได้ และอาจจะทำให้ราคาย่อลงกลับมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปดแถวๆ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญได้อีกรอบนึงเลยทีเดียว ถ้าเกิด อี ที เอช เนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปทดสอบ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญได้นะครับผมก็คือการเบรกทำ เอ ที เอช ใหม่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันเบรกนิดเดียวเองอ่ะเหมือนกับแบบไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรเลย และยังไม่ได้ปิดเหนือ ตัว เอ ที เอช เดิมด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมองว่าถ้ามุมมองแอดตอนนี้นะถ้า อี ที เอช อ่ะยังไม่สามารถไปทดสอบแนวต้านกรอบสีม่วงได้ไม่ว่าจะเป็น สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ สี่พันแปดร้อยสามสิบ ก็ตามเนี่ยแอดมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะย่อลงสูงมากๆนะครับผม ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมซึ่งการร่วงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดถ้าถ้าเกิดมันขึ้นได้แค่นี้แล้วไม่ไปไหนนะไม่สามารถปิดเหนือได้แบบ ที่มันมีนัยสำคัญอ่ะแอดก็มองว่ามันจะเกิด double top และอาจจะย่อมา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมแต่ถ้ามันเกิดปิดแถวแถวแนวต้านในแถวเนี้ยก็โอเคนะครับผมเพราะว่ามันก็อาจจะปิดแถวๆนี้แล้วเกิดการ sideway down กลับลงมาแล้ว revisit ที่แถวๆ เอ ที เอช เดิมแถวนี้ที่แถวๆ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญโดยประมาณแถวๆเส้นปะสีเหลืองตรงเนี้ยและก็อาจจะ sideway up กลับขึ้นไปเพื่อพยายามที่จะเบรกกรอบสีม่วงตรงนี้แล้วไปยังเป้าหมายแถวๆ ห้าพัน เหรียญได้นะครับผมภายในเดือนนี้นั่นเองนะครับ น่าตื่นตาตื่นใจไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับการทำ เอ ที เอช ในครั้งนี้ของตัว อี ที เอช นะครับผมซึ่งถ้าดูจากคู่เหรียญ Market Cap อี ที เอช บี ที ซี เนี่ยก็อาจจะมองว่ามันก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ ศูนย์จุดสี่สี่ เหมือนเดิมมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับผมโอเคซึ่งก็คือแอดมองว่าแรง FOMO ของ อี ที เอช เนี่ยมันจะยังไม่เข้าจนกว่า อี ที เอช เนี่ยมันจะสามารถ break ศูนย์จุดสี่แปด ตรงนี้ได้นะครับผมอ่าก็คือคู่ market cap อี ที เอช บี ที ซี เนี่ยควรจะ break ศูนย์จุดสี่แปด ให้ได้ก่อนนะครับผมถ้ามัน break ไม่ได้แอดก็มองว่าแรง FOMO มันจะยังไม่เข้าหรอกนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งแรง FOMO จะเข้าตรงนี้แอดก็มองว่ามันก็น่าจะไปเกิน ห้าพัน เหรียญได้เลยแหละนะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว อี ที เอช ตัวนี้ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหรียญใหญ่ที่เป็นผู้นำของ altcoin นะครับเพื่อที่จะ lead เราไปยัง altcoin season ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปวันนี้ก็ยาวนานพอสมควรนะครับแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันและสำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้แอดด้วยแล้วกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ